ปัจจุบันอะ Face Oil อะได้รับความสนใจมากขึ้น ใครที่แบบว่าผิวโทรมขาดน้ำแล้วต้องการที่จะแบบฟื้นด่วนทุกตัวที่พูดในวันนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดสิวสารสำคัญแบบเยอะมากจุกๆเพื่อนมีอะไรฉันมีหมด เพราะฉะนั้นกลิ่นหอมเขาจะมีความโดดเด่นมาก เหมือนแบบสะดุดล้มใส่สปาเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านใน Make it Luxy รีวิว beauty ใส่ Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะป่านกลับมากับหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนกำลังรอคอยอยู่เลย นั่นก็คือ Face Oil ค่ะ Face Oil นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยน้ำมันสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ผลลัพธ์หลักๆเลยในเรื่องของความชุ่มชื้น ด้วยคุณสมบัติการเป็น emollient นะคะ หรือบางตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว occlusive นะคะ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเนี่ยสูญเสียความชื้นออกจากผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวเนี่ยมีความเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำมันธรรมชาติค่ะ เขาจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ช่วยในการที่จะชะลอริ้วรอยของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับสกินแคร์ประเภทอื่นๆนะคะ เขาก็จะมีการใส่ antioxidant ในเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเป็น face oil เนี่ยที่เรามีตัว base เป็นน้ำมันสกัดธรรมชาติเลยเนี่ยก็คือเราได้ตัว antioxidant ไปแบบเต็มๆ ในวันนี้นะคะปันหยิบ Face Oil ที่เป็น Top of Mind ของใครหลายๆคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ ก็หยิบเฉพาะตัวที่เคยใช้มานะคะ บางตัวเนี่ยอาจจะใช้หมดไปแล้วไม่ใช่บางตัวอาจจะหลายตัวเลยที่ใช้หมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าพวกกลุ่มน้ำมันเนี่ยเวลามันออกซิไดซ์กับอากาศอะไรเงี้ยมันอาจจะหืนได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นน้ำมันเป็น oil เป็น base เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ base เป็นน้ำนะ ก็อันนั้นก็อาจจะอยู่ได้นานหน่อยอ่ะหลายคนอาจจะงงว่ามี base เป็นน้ำด้วยเหรอ Face Oil นะคะ บางตัวเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นน้ำนะ แต่ว่า perception หรือว่าชื่อเรียกของแบรนด์เองเนี่ยมันเป็น oil เนอะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็น oil ก็เป็นว่าถ้าพูดถึง face oil แล้วคุณนึกถึงอะไร เราก็หยิบอันนั้นมาพูดแล้วกัน เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างขึ้นชื่อเลยในเรื่องของ Face Oil ค่ะ เป็นตัว L'Occitane Immortelle Divine Youth Face Oil ค่ะ ตัวนี้ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เขามีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ในขวดนี้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สารสำคัญหลักๆนะคะ อยู่ในชื่อของเขาแล้วนั่นก็คือสารสกัดและก็น้ำมันสกัดจาก Immortelle เป็นพืชที่เขาปลูกมากในแถบเมดิเตอร์เรเนียน โดยทางการแพทย์เนี่ยก็พบว่าตัวนี้มีการใช้ในการรักษาโรคต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ แต่ในแง่ของการเป็นสกินแคร์นะคะ เอาข้อมูลจาก patent ของทาง L'Occitane ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มคอลลาเจน type one ได้มากถึง หก เท่า กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตใต้ชั้นผิวนะคะ ก็จะทำให้การกำจัดของเสียหรือการได้รับสารอาหารหรือออกซิเจนใหม่ๆเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น และก็ยังมีฤทธิ์ในการเป็น antiseptic นะคะ ก็จะช่วยให้สภาพแวดล้อมเนี่ยเอื้อต่อการที่จะฟื้นฟูเซลล์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และจากการศึกษาของทางแบรนด์อีกเช่นกันนะคะ มีการเปรียบเทียบตัวเนี้ยกับ Retinol ศูนย์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาพบว่าให้ประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ โดยที่มีผลข้างเคียงที่น้อยกว่า และทีนี้มาดูในการศึกษาที่เขาตีพิมพ์ออกมาบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าตัวสารสกัดเนี่ยนะคะ สามารถช่วยเพิ่มการสังเคราะห์คอลลาเจนได้ ผ่านการกระตุ้นการแสดงออกยีนนะคะของ fibroblast growth factor และยังช่วยเพิ่ม hyaluronic acid ในผิวนะคะ โดยการไปกระตุ้นการแสดงออกยีนของตัว hyaluronan synthase ทูนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการสมานผิวนะคะ รวมถึงปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ดีด้วย และเขายังมีอีกการศึกษาหนึ่งนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับ Immortelle Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในการยับยั้งเอนไซม์ collagenase และก็ elastase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวหนังเราค่ะ ตัว base ของเขานะคะเป็นน้ำมันจากธรรมชาติถึง เก้า ชนิดด้วยกัน ขอยกตัวอย่างก็พอนะคะ ก็คือจะมีตัว borage oil นะคะ sunflower oil แล้วก็ evening primrose เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการเสริมให้ปราการผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ มี apricot oil นะคะ sea buckthorn oil แล้วก็ camellia oil ค่ะ น้ำมันเหล่านี้นะคะก็จะมีวิตามิน E ในปริมาณสูงค่ะ ก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ตัวนี้นะคะเขาผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยเป็น non comedogenic ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบผิวมันหรือเป็นสิวง่ายนะเรากำลังลังเลอยู่ตัวเนี้ยใช้ได้ เขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามีน้ำหอมแล้วก็สารอังกฤษแล้วก็ essential oil อีกหลากหลายตัวเลยนะคะ ก็จะให้ความแบบหอมที่รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เนื่องจากในสูตรนะคะไม่มีน้ำอยู่เลยนะคะ เป็นน้ำมันทั้งหมดเนี่ยเขาก็เลยไม่มีสารกันเสียเลยนะในสูตรนี้ ส่วนตัวเนื้อเนี่ยผันว่าเขาซึมเข้าสู่ผิวอะได้ง่ายนะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับหลาย ๆ ตัวที่วันนี้เราเอามาให้ดูเนี่ย มันก็อาจจะ oily นิด ๆ ผลลัพธ์ของตัวนี้นะคะ ก็คือจะให้ความชุ่มชื้นแน่นอนอยู่แล้วนะเป็นเป็นตัว Face Oil เนี่ยแล้วก็จะให้ผิวเนี่ยที่มีความนุ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวก็จะดูแบบเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็แน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวต่อมาค่ะยังอยู่กับ L'Occitane นะคะ ตัวนี้เป็น L'Occitane Immortelle Reset Oil in Serum ค่ะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เป็นเซรั่ม reset ผิวโทรมในตำนานเลยนะคะ แบรนด์เองเนี่ยบอกว่าขายได้ หนึ่ง ขวดในทุกๆ หนึ่ง นาที ให้ผิวดูเปล่งประกายแล้วก็มีออร่ามากยิ่งขึ้น ตัวเซรั่มเนี่ย base จริงๆแล้วเขาเป็นน้ำนะคะ แต่ว่าตัว Immortelle Essential Oil เนี่ยมันจะถูก encapsulation เราจะเห็นเป็นเม็ดบิดกลมๆเล็กๆนะคะ เขาก็บอกว่าเพื่อที่จะให้ทุกๆปั๊มเนี่ยเราได้ความสดใหม่ของตัว Immortelle Oil ดังนั้นนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือมี Immortelle ทั้งเป็นตัว extract แล้วก็เป็นตัว oil เหมือนกันกับตัวแรก มีสารสกัดจากผักคราดหัวแหวนนะคะชื่อคือแบบสมุนไพรมากนะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรจริงๆในการรักษาที่จะแบบปวดกล้ามเนื้อ มีฤทธิ์ในเรื่องของการเป็นยาชาเฉพาะที่แล้วก็ลดการอักเสบได้ โดยตัวนี้เขาจะไปออกฤทธิ์ที่ระบบประสาทส่วนปลายนะ ก็จะทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยมีการคลายตัวนะคะ หรือเรียกง่ายๆ นั่นก็คือ Botox Like Effect นั่นเอง ซึ่งจากข้อมูลของผู้ผลิต Raw Mat นะ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถเห็นผลได้ทันทีแล้วก็ในระยะยาวนะคะ มีการศึกษาแสดงให้เห็นว่าตัวนี้สามารถลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตา แล้วก็ริ้วรอยรอบบริเวณปากนะคะ หลังจากการใช้ไปแล้ว สอง สัปดาห์ค่ะ มีสารสกัด marjoram ซึ่งแบรนด์เคลมนะคะในเรื่องของการคืนความมีชีวิตชีวาให้กับผิว ซึ่งเขามีชื่อการค้านะคะสารสกัดนี้เนี่ยว่า Dermagenis จากข้อมูลของผู้ผลิตสารนะคะ เขาพูดถึงว่าตัวนี้มันมีคอนเซปต์ก็คือ Wake up Sleeping Beauty นะ ปลุกความงามที่หลับไหลอยู่ ใครหลับคะ fibroblast คือพอเราอายุเยอะขึ้นใช่ไหม fibroblast เนี่ยมันก็จะแบบขี้เกียจนะคะ ไม่ค่อยทำอะไร ซึ่งสารตัวนี้สามารถไปกระตุ้นนะคะ ให้เขาเนี่ยมีการทำงานที่มากขึ้น ก็เลยจะทำให้มีปริมาณของคอลลาเจน type one ที่ผลิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ มี skin firmness ที่ดีขึ้นได้ ตัวนี้มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ก็จะให้กลิ่นหอมแบบดอกไม้เนาะ เนื้อสัมผัสนะคะของเขาเนี่ยก็จะไม่ oil มากนะ ก็จะซึมไวนะคะ แล้วก็ให้ผิวที่มีความนุ่มลื่น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ใช้ไปในระยะยาวเนี่ยริ้วรอยดูจางลง ผิวมันจะดูแบบ มันจะดูอิ่มๆอ่ะ ก็คือเหมือนที่เขาบอกเลย ใครที่แบบว่าผิวโทรมขาดน้ำแล้วต้องการที่จะแบบฟื้นด่วนนะคะ ก็คือตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะจากบ้านที่มีความเชี่ยวชาญด้าน Face Oil อีกเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ Clarins ตัวนี้เป็น Clarins Lotus Face Treatment Oil ค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบรนด์เมื่อสักครู่บอกว่าสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือสารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย จริงๆเขาจะมีอีกดอกหนึ่งอะรุ่นเนี้ยที่เป็นอีกดอกไม้หนึ่งจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าปั่นเลือกเป็นโลตัสมาเพราะว่ามันจะเป็นสำหรับผิวมันผิวผสมนะคะ เขามีน้ำมันโรสแมรี่แล้วก็น้ำมันเจอราเนียมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น essential oil มีแบบใช้ในทาง aromatherapy นะคะ เขาก็จะช่วยให้ความผ่อนคลาย คลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ถามว่าทำไมต้องพูดนะคะ เวลาทา oil เนี่ยเขาจะทาแบบ warm เสร็จใช่ไหม เขาก็จะแบบให้สูตรนะคะ <laughs> เวลาที่มันแบบมาประทับอยู่บนหน้าเนี่ย มันมีผลกับเราค่อนข้างเยอะนะ จริงๆนะคือมันเป็นเสน่ห์ของ face oil เลยก็คือความหอมเนี่ยแหละ แต่นอกจากนี้นะคะ ในแง่ของสกินแคร์เนี่ย ตัวน้ำมันโรสแมรี่เนี่ยก็ยังมีผลในเรื่องของการปกป้องเซลล์จากรังสี ยู วี นะคะ ให้ความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ skin elasticity ที่มากขึ้นได้ ตัวโลตัสที่เป็นพระเอกนางเอกของขวดนี้นะคะ ก็คือสารสกัดดอกบัว เขาเนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะ แล้วก็ช่วยยับยั้งเอนไซม์ collagenase elastase รวมถึงยับยั้งการแสดงออกของยีน เอ็ม เอ็ม พี วัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสลายคอลลาเจนอิลาสตินในผิวเรานั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยังมีผลในเรื่องของการช่วยปกป้อง keratinocyte จากอันตรายของรังสี ยู วี ได้ ขวดนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักเขาคือน้ำมันหอมระเหย ก็คือไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่ได้ผสมค่ะ คือน้ำมันหอมระเหยอะมาเลยทั้งขวดนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นหอมเขาจะมีความโดดเด่นมาก เหมือนแบบสะดุดล้มใส่สปาเลย ตัวเนื้อ oil เขาซึมซาบได้ไว นะไม่ทิ้งความมันความเหนอะไว้นะคะก็ให้ผลในเรื่องของความชุ่มชื้นแหละแล้วก็ผิวที่มีความนุ่มขึ้นจริงๆในแง่ของการบำรุงอาจจะไม่ได้ไม่ได้เด่นเท่าไหร่แต่ได้แบบ emotion อะชอบตรงนี้มากกว่าตัวถัดมานะคะก็ถือว่าเป็นตำนานอีกแล้วนั่นก็คือ Clarins Double Serum ห้าสิบมิลลิลิตร เนอะตัวนี้ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทขวดนี้นะคะเขาเป็น Hydric Lipidic System ก็คือมีการเลียนแบบผิวที่สุขภาพดีนะก็เขาจะมีสัดส่วนของน้ำสองน้ำมันหนึ่งนะคะแบบนี้ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นมีสารสกัดจากพืชนะคะถึงยี่สิบเอ็ดชนิดเลยเยอะมากนะคะแกะทั้งหมดวันนี้คลิปนี้น่าจะวันหนึ่งก็ขอยกตัวอย่างตัวที่เด่นๆละกันนะคะอย่างเช่นตัวแรกนะคะ Glasswort Extract ตัวนี้เนี่ยจากข้อมูลของผู้ผลิตสารนะคะเขาก็บอกว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเสริมปราการผิวให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวเนี่ยให้สุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะและมีสารที่เรียกว่าน่าจะเป็นชูจุดขายเขามากที่สุดนะก็คือสารสกัดจากขมิ้นตัวนี้เนี่ยมันมีการศึกษาในแง่ของการบำรุงผิวนะคะมาค่อนข้างยาวนานแล้วก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะคะตัวสารสกัดขมิ้นเนี่ยช่วยเพิ่ม hyaluronic acid ในผิวนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดีแล้วก็ลดการหลั่งของน้ำมันที่ผิวนะคะและยังช่วยลดการเกิด photoaging จากรังสี ยู วี บี แล้วก็ยังเคยมีการศึกษาเปรียบเทียบกันนะคะในอาสาสมัครกับไนอาซินามายแบบ split face นะก็พบว่าตัวสารสกัดจากขมิ้นเนี่ยช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยตื้นๆได้ดีกว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็น two face นะคะเขาก็จะไม่ oily เกินนะก็จะแบบซึมง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆใช้ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างยาวนานเลยแล้วก็ให้ผิวที่มีความแบบ glow มีความใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ผิวมันจะดูละเอียดขึ้นรูขุมขนอะไรเงี้ยก็จะดูเล็กลงก็คือภาพรวมคือแบบผิวดีผิวสุขภาพดีตัวต่อมาค่ะเหมือนเดิมตำนานที่ยังมีลมหายใจนะคะ Guerlain Advanced Youth Watery Oil ตัวนี้ปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทชื่อเขาบอกว่า Watery Oil แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ oil นะคะก็คือเป็นเซรั่มที่เป็น base น้ำเนี่ยแหละแต่ตัวน้ำมันเนี่ยเขาก็จะบรรจุไว้ในเม็ด bead สีทองของเขานะคะส่วนผสมจากธรรมชาติถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสู้กันสุดๆมีส่วนผสมที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือน้ำผึ้งแล้วก็ Royal Jelly ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิป Lip Oil นะป่านเคยพูดไปแล้วว่าในพวกน้ำผึ้งหรือ Royal Jelly เนี่ยเขามีการศึกษานะคะในแง่ของการสมานผิวการฆ่าเชื้อซะมากกว่าแต่ในแง่ของการเป็นสกินแคร์เนี่ยตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์เป็น humectant แล้วก็เป็น emollient ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีแต่ในเรื่องอื่นๆก็ยังไม่เจอที่แบบว่าตีพิมพ์ออกมาอะไรแบบเนี้ยนะคือไปเจออันนึงเขาพูดถึงเรื่องว่าน้ำผึ้งเนี่ยช่วยชะลอริ้วรอยได้ช่วยฟื้นบำรุงผิวได้แต่เป็นปรากฏในเขาอ้างอิงต่อเนาะในหนังสือที่ชื่อว่า A Book of Honey ปี หนึ่ง เก้าแปดศูนย์ ก็เลยไม่รู้จะไปหามาจากไหน <laughs> เนื่องจากเราหาไม่ได้เราก็ขอเล่าเรื่อง brand claim ไปก่อนนะคะว่าเขามี Dynamic Black Bee Repair Technology ไปช่วยกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซมผิวให้มันไวขึ้น โดยผ่านการกระตุ้นระบบการสื่อสารนะคะของเซลล์ประสาทแล้วก็เซลล์ผิวหนังเนี่ยให้ได้มากขึ้นถึง สามร้อย เท่า แต่เนี่ยคือสิ่งที่ดิฉันหาได้เยอะสุดแล้วนะคะ พยายามหาลึกกว่านี้ยังไม่มีอ่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ มีสารสกัดจาก Commiphora mukul นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาไปยับยั้งการแสดงออกของยีน เอ็ม เอ็ม พี วัน แล้วก็เอนไซม์ elastase นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยลดการทำลายคอลลาเจนอิลาสตินได้ เขามีชื่อการค้านะคะว่า Comiflorine เขาก็มีข้อมูลเนาะจากผู้ผลิตสารเนี่ย โดยเขาเนี่ยจะออกฤทธิ์ในการเพิ่มการกักเก็บไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ลดการสลายไขมันในเซลล์ไขมันได้ ก็คือปกติเวลาเราแก่ตัวมาไขมันเรามันจะฝ่อมันจะแฟบลงใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาไปเพิ่มปริมาณไขมันตรงนี้ได้ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมี volume ที่เหมือนเดิมเหมือนเด็กทำให้ผิวหน้าเราดูอิ่มขึ้นแล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลง ในสูตรมีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมนะคะ ก็เนื้อเซรั่มเขาก็จะซึมง่ายนะไม่มีความมันเลย แต่ว่าเขาจะมีไอตัวเม็ด bead เนี่ยนะเม็ดสีทองเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเหมือนมันต้องต้องบี้นิดนึงอะมันไม่ได้แบบแตกเป๊ะอะไรเลยอะไรเงี้ยเขาจะให้ผิวที่มีความชุ่มชื้นนะคะ เรียบเนียนแล้วก็มีความกระชับมากยิ่งขึ้น ผิวอะมันจะดูแบบดูเด็กแหละดูสุขภาพดีดูอิ่ม คือความอิ่มฟูเนี่ยเรารู้สึกได้ตั้งแต่คืนแรกๆที่เราใช้เลย ตื่นมาแบบหน้าฟู ตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบเรายังใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็ยังเลยมีตัวเนื้อให้ดูอยู่นะคะ ตัวนี้ Lamer The Renewal Oil ตัวนี้ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา หกพันห้าร้อย บาท หน้าตาเขาดูเหมือนจะเป็น oil นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็น Two Face ถ้าสังเกตดีๆนะคะแล้วอย่าลืมเขย่าขวดก่อนใช้ด้วย แน่นอนสารสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Miracle Broth นะคะ ซึ่งว่าเคยพูดสารตัวเดียวไว้แบบลึกๆแล้วนะคะหนึ่งคลิปเต็มถ้าใครอยากเข้าใจเขามากขึ้นเนี่ยก็ไปดูคลิปนั้นได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยก็สรุปสั้นๆให้ฟังนะว่าตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบที่ผิวนะคะ ช่วยเสริมปราการผิวเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เขาจะไปเพิ่มตัวพลังงานนะคะ ให้ผิวเนี่ยมีการฟื้นฟูนะคะทำให้ผิวเราดูเด็กลงแล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลง มี Lime Tree Extract นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องผิวนะคะ จากอนุมูลอิสระ ในขวดนะคะมีน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ ไม่แพ้กับตัว L'Occitane Youth Oil เลย เพราะว่าเพิ่งนับมาเมื่อกี้มีถึง สิบเอ็ด ตัว ซึ่งหลาย ๆ ตัวก็จะซ้ำๆกันกับตัว Youth Oil นะคะ มี Glasswort Extract นะคะที่เหมือนกับ Clarins Double Serum ช่วยในการฟื้นฟูผิว และก็ยังมีสารสกัดจาก Commiphora Mukul ที่อยู่ใน Guerlain ก็จะช่วยคืน volume ให้กับผิวนั่นเอง โอเค ก็คือ La Mer เหมาหมด เก็บของเพื่อนเรียบเลยมีหมด นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีตัว hydro algae ตัวนี้เป็นสารผสมเนาะที่ได้จากสาหร่ายด้วยนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนเลียนแบบตัวที่เขาเคลือบอยู่บนผิวสาหร่ายนะคะ มันก็จะช่วยปกป้องนะคะ การสูญเสียน้ำในชั้นผิว มี Argireline นะคะ ก็เป็นเพปไทด์ที่เป็น Botox like effect อย่างที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็จะช่วยลดริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์ได้ ตัวนี้มีแอลกอฮอล์มีน้ำหอมแล้วก็สารแต่งกลิ่นค่ะ เขาก็จะให้ความหอมที่ผ่อนคลายเช่นเดียวกัน เนื้อ oil ของเขานะคะ ซึมง่ายนะ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความ oily ใกล้ๆกับตัว L'Occitane Youth Oil แต่ก็ไม่ได้มันนะ ก็คือซึมง่ายเหมือนกัน แล้วก็ด้วยปริมาณที่เขาให้ใช้ก็คือน้อยมาก มันซึมได้อยู่แล้วเขาให้ใช้แบบสามหยดห้าหยดอย่างเงี้ย ก็จะไม่ทิ้งความมันนะคะ ด้วยความที่base เขาเป็นตัว Meadowfoam ด้วยแหละ ตัวนี้มันเป็นน้ำมันที่แบบว่าให้เนื้อสัมผัสที่ดีกับผิวเราอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะใช้น้อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ให้ผิวที่มีความนุ่มมากยิ่งขึ้น ผิวก็รู้สึกว่าเนียนขึ้นด้วย จริงๆ La Mer เองเนี่ยแนะนำว่าสามารถใช้ร่วมกับตัว Crème de la Mer ได้ หรือว่าผสมกับ Crème de la Mer เลยก็ได้ แต่ก็รู้สึกว่าทำทำไม คือสารสำคัญหลักเขาคือแบบ Miracle Broth เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าอ่ะอาจจะ ถ้ามีตังก็ได้เหมือนกัน สรุปสรุปสรุปนะคะ ทุกๆตัวเนี่ยให้ผลลัพธ์ในแง่ของการเป็น anti aging เหมือนกันหมดเลย แต่อย่าไปเข้าใจผิดว่าพวกนี้เป็น oil แล้วเราจะไปใช้หลังสุดเสมอไปนะคะ เพราะว่าทุกตัวที่หยิบมาวันนี้แบรนด์แนะนำว่าให้ใช้ใน step ของ pre serum หรือเซรั่มหมดเลยนะคะ แล้วก็จากเนื้อเองอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความ occlusive แบบที่เราจะเอาเก็บไว้เป็น step ท้ายสุด และทุกตัวนะคะ อย่างที่บอกไปเสน่ห์ของตัว face oil อ่ะมันคือ aroma therapy ให้ผลในเรื่องของ emotional ลดความเหนื่อยล้าผ่อนคลาย ซึ่งถ้าใครแพ้น้ำหอมหรือว่ามีประวัติแพ้ essential oil ต้องบอกลาทุกตัวของวันนี้เลยค่ะ ปิดคลิปอ่าอย่าเพิ่งปิดเลยค่ะ มันจะจบแล้วนะคะ แต่ถ้าเธอไม่ได้แพ้ง่ายไม่ได้แบบว่าแพ้น้ำหอม แต่เป็นคนหน้ามันเป็นคนแบบสิวขึ้นง่ายอะไรเงี้ยกังวลว่าใช้ oil แล้วแบบจะโอเคหรือเปล่า ก็เช็คมาให้แล้วนะคะ ว่าทุกตัวที่พูดในวันนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่แบบมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดสิว ทุกตัวเนี่ยสามารถซึมได้ง่ายไม่มันแน่นอน แต่ถ้าเอาชัวร์เอาสบายใจสุดนะคะ L'Occitane Youth Oil นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่ได้ non comedogenic ถ้าเราเน้นในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้วอายุเราก็อาจจะค่อนข้างเยอะหน่อย ปั่นแนะนำตัว สาม ตัวนะคะ ก็คือ Clarins Double Serum ตัว La Mer แล้วก็ตัว L'Occitane ที่เป็นเซรั่มซึ่งถ้าเราไหวกับราคาของ La Mer นะ ก็คือครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทหารมาให้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีสารสำคัญแบบเยอะมาก จุกๆ เพื่อนมีอะไรฉันมีหมด ก็เลือกเป็นตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเทียบกันกับ Double Serum กับตัว L'Occitane ที่เป็นเซรั่มเนี่ย ตัว Clarins เขาก็จะให้ประโยชน์ในแง่ของการลดเลือนจุดด่างดำหรือผิวกระจ่างใสที่มากกว่า แต่ถ้าตัว L'Occitane เนี่ยเขาก็จะเน้นผิวแบบผิว firm มากกว่า แต่ถ้าริ้วรอยไม่เยอะมากนะคะ เน้นแบบเน้นผิวแน่นผิว firm นะก็อาจจะดูเป็น L'Occitane Youth Oil ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการผิวแบบที่ดูอิ่มฟู แน่นอนเลยก็จะต้องเป็น Guerlain ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยทุกคนนะสามารถเลือก Face Oil ที่ถูกใจได้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะมี อี พี สอง แต่ขอไปใช้ก่อนนะคะตอนนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันอะ Face Oil อะได้รับความสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายๆตัวที่น่าสนใจแล้วเราก็อยากลองนะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตลองแบบทีละตัวทีละตัวนะ ถ้ามีตัวไหนที่ทุกคนคิดว่าอยากจะป้ายยาก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝาก subscribe นะคะ เพื่อจะได้เจอกันบ่อยๆ ช่อง GURUCHECK นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ